สวัสดีค่ะพี่ๆคณะกรรมการ หนูนางสาวปริชาติ บนา ชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ เรียกสั้นๆว่าเตยก็ได้นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายค่ะ หนูเป็นคนเชียงราย อยู่อำเภอเมืองเชียงรุ้งค่ะ โดยตอนนี้นะคะ หนูอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย ที่เป็นเกษตรกรและรับจ้างทั่วไปค่ะ ส่วนคุณแม่เป็นพนักงานบริษัททำงานอยู่ที่ชลบุรี หนูมีความมุ่งมั่นและฝันที่จะเป็นครู มีความถนัดในรายวิชาคณิตศาสตร์ และพลศึกษา หนูชอบเล่นกีฬา ส่วนมากที่ชอบจะเป็นการเล่นบาสเกตบอล ส่วนตัวนะคะเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนในการไปแข่งขัน ในกีฬาลิมโกเกมค่ะ และที่ชอบคณิตศาสตร์ เพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่ตายตัว และการคำนวณในคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่สนุกค่ะ และที่ชอบสองรายวิชานี้นะคะ เพราะเป็นรายวิชาที่หนูทำได้ดี ถนัดและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะอาจเนื่องด้วยในตอนเด็กได้พบคุณครูที่ดี และคุณครูสอนให้คนที่เข้าใจยากอย่างหนู ให้เข้าใจวิชาที่ซับซ้อนอย่างวิชาคณิตศาสตร์ ด้วยความที่ครูมีเมตตา เข้าใจเด็ก ไม่ดุ ไม่ว่า สอนซ้ำๆ พยายามให้หนูเข้าใจให้มากที่สุด เลยส่งผลให้หนูนั้นมีเป้าหมายที่จะเป็นครูตั้งแต่เด็กค่ะ โดยส่วนตัวชอบที่ได้แบ่งปันความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาให้กับคนอื่น หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำให้ความรู้นี้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ โดยที่คิดว่าหากความรู้นี้ไม่ถูกส่งต่อ ความรู้นั้นจะตายไปพร้อมกับผู้รู้ แล้วก็จะไม่ถูกนำไปทำประโยชน์อย่างที่มันควรจะเป็นค่ะ ซึ่งสาเหตุที่หนูอยากจะเข้าโครงการนี้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะฝึกฝนตนเอง เก็บประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นครู กิจกรรมต่างๆ ที่ครูจัดขึ้น เพื่อให้เด็กๆเนี่ยอยากเรียนและสนุกไปกับการเรียนค่ะ อีกทั้งอยากฝึกประสบการณ์ แล้วก็ทักษะหลาย ๆ อย่าง ที่เพิ่มศักยภาพ และความเข้าใจในวิชาชีพครูค่ะ หนูเชื่อมั่นนะคะ ว่าหัวใจยังเต้นอยู่ หนูก็ยังมีโอกาสค่ะ และคิดว่าที่พวกพี่ๆต้องเลือกหนู เพราะว่าหนูมีความตั้งใจที่จะเป็นครู และหนูเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายค่ะ สามารถเข้ากับคนในค่ายได้แน่นอนค่ะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่เปิดบทสนทนาก่อน แต่คนบอกว่าหนูเป็นคนพูดเก่ง มีไหวพริบ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ อย่างเช่น สีเหลือง yellow มะม่วง mango มีด อีโต้ เตา อั้งโล่ ผงซักฟอก โอโม่ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะได้เจอพวกพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ